ขณะที่ภาคเอกชนเดินหน้าสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนและระบบกักเก็บพลังงานแบบครบวงจรสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะครับมีกำลังการผลิตขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนครับ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นประธานในพิธีเปิดโรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนและระบบกักเก็บพลังงานแบบครบวงจรนะครับมีกำลังการผลิตขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนภายในนิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นายสมโพธอาหุไนยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือว่า อี เอ บอกว่า โรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนและระบบกักเก็บพลังงานจะเป็นหัวใจสำคัญของการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าและการนำพลังงานหมุนเวียนที่มีเสถียรภาพเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก อีกทั้งโรงงานยังเน้นแนวคิดที่ใช้พลังงานในการผลิตอย่างมีประสิทธิภาพลดของเสียที่เกิดจากกระบวนการผลิต มุ่งเน้นการรีไซเคิลในกระบวนการผลิตให้มากที่สุดโดยได้รับความร่วมมือจากบริษัทอมิตาเทคโนโลยีอิงค์ไต้หวันนะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในไต้หวันมากกว่า ยี่สิบ ปีครับ